นอนได้อีหลีไทยอุดรเป็นไง นู่นไทยอุดรลองนอนเปแล้ว เอ้ยต้นไม้นี่มันจะทิ่มตาบ่ ฮะ บ่ บ่ตัดเดี๋ยวมันจะทิ่มนู่นถามเจ้าของมันยังน่ะมันยืนมองหน้าอยู่นั่นน่ะ เออ มันจะจกตาคน เออ เป็นเปแล้วเนาะ บ่ตกแล้วนะลุงเนาะ นี่หลายคนข้องใจว่าไอ้ช่องนี้อาจจะเว้นไว้ทำไมนะ เอฟ ซี เนี่ยแหละ ลุงเอ้ยเลี้ยงยังไงก็เลี้ยงไม่ได้ไปไอเนี่ย ฮะ บัวเนี่ยทำไงมันถึงจะมี เอาดีๆนะลูกพี่ ลูกพี่เอาดีๆนะ ไม่หล่นนะลูกพี่นะ นี่ ออก
นี่นะครับ
เออโซดาก็ถ่ายคลิปเราลืมไปเราเสียงดัง
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังนี่ตอนนี้ก็พ่นได้แล้วนะครับ
เราเสียงดัง
นี่พอดีพี่นัทมาจะใส่บุญ
ฮะ
มาจะใส่ครับ
ไปซื้อพิซซ่าให้ลูกเจ้านั่นแหละ
โอ้ไปซื้อพิซซ่าให้การ์ตูนครับโอ
เออนู่นน่ะนู่นน่ะมันปากใครนู่นน่ะไปดูไปแอบดูมันนี่น่ะ
้ นั่ง ครับ
มันบ่เรียกมันบ่เรียกใครกินเลยน่ะน่ะ
ผู้เดียวเลยครับบ่เอิญผู้ใดครับคุณ
เออ มันนั่งกินน่ะน่ะโอ้ยมันดีใจปันได้แก้ว
นี่นะครับเนาะแล้วก็พ่นต่อ เบิ่งกันนะครับเบิ่งกัน
เอ้า อันนี้มาจากไซแล้วนี่ ฮะโซดาค่อยเพิ่งเห็น
อันไหนครับ
เฮ้ยดอกทานตะวันนี่
ใช่
ไอ้ดอกทานตะวันมาจากไซอ่ะเนี่ย เอาเหรอ ปลูกไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ นั่น ดอกทานตะวัน ฮ่าเรามีดอกทานตะวันเพิ่งเห็นอ๋อหว่านเม็ดไว้ นี่โซดาถ่ายคลิปเสร็จแล้วโซดาเราต้องพ่นอีกรอบใช่ไหม
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามพ่อเพิ่นก่อน
อืม อืม นี่เราต้องพ่นสีอีก พื้นก็พ่น เฮ้ย ยาย ยายยายซิม บ่สนใจลูกเจ้าบ่สนใจใครเลยอ่ะ ฮะเอ้ย <laughs> มันเอิ้นบ่ปากโซดา กินกินผู้เดียว นี่ไปดูเปใกล้ๆกัน ให้โซดาพ่นสีไป ฝั่งนี้ทำอะไรเนี่ย
ครับมันยิ่งไรยึด แผ่นพื้นไว้ครับ
อ๋อยังไม่ได้ยิงใช่ไหม
ครับ
นี่ลุงขัดไม้แล้วจะขัดไม้แล้วลุงเนี่ย อาดไกลแล้วไกลแล้ว เออ ลุงถามลุงที่เอาเปดำเรายัง นี่ลุงขัดไม้แล้วใช่ไหม นี่กาแลเรานี่ลุงขัดแล้ว อันนู้นขัดยังอ่ะพี่ ขัดแล้วมั่งนะเลี่ยมเลี่ยม อ่ะ เออลองนอนเปดูสิ นี่ลุง มันจะรู้ว่ามันจะตกหรือไม่ตก มันต้อง มันต้องเบิ่งน้ำหนักตัวหนูนี่ เนี่ย เออ เออ โอ้ยก็ค่อยก็เสียวเหลือเกินเนี่ยลุง เออ ได้อยู่ ได้อยู่นะ เอฟ ซี นะ เออลุงแน่นอยู่ แน่นอยู่แน่นอยู่ได้อยู่เห็นไหม จะนอนกินเสร็จแล้วก็นอนกันไปเลยนะ เอฟ ซี นอนเวนบ่ต้องกลับบ้าน <laughs> เสร็จแล้วเป้เรา ติดได้อีกประมาณสองซุ้ม ซุ้มที่สามเปยังไม่มา สี่เปยังไม่มา อ๋อ มีตัวยึดอีกใช่ไหมพี่
ครับ
อันนี้ไม่มี
ไอ้ตัวนั้นมันแข็งเลยครับ
ฮะ
ตัวนั้นมันเหล็กตัวใหญ่ครับ
อ๋อ นี่มันเหล็กใหญ่ อ๋อ นู่นมันเหล็กเล็ก ต้องยึด
เดี๋ยวมันรันมัน
อืม เหล็กไม่เท่ากันต้องยึด เอาละ กินเตี๋ยวเสร็จแล้วก็นอนเวนเลยเด้ซีมีหมดทุกซุ้มเด้นะ มีหมดทุกซุ้ม ฝั่งนู้นก็กำลังทำอยู่ ใกล้แล้วล่ะ โซดาก็พ่นสี นู่น โอ้ย ลมลื่น แล้วก็หนีมาอยู่ซุ้มที่สาม เป็นไง พี่ วันนี้จวดบ่จวด เล่นเกมอ่ะ ฮะ
โทรศัพท์พังครับ
โทรศัพท์พัง ป๊าด เบียร์แกล้งทุบโทรศัพท์ทิ้งก็แบบ
เกมไม่แตกโทรศัพท์แตก
ฮะ
ซ่อมไม่ได้เลย
ซ่อมไม่ได้ แตกเลยเหรอ
ไม่แตกครับมันช็อตไปเลยครับ
โอ้ย เล่นมากเนี่ย โทรศัพท์ช็อตเนี่ย
นอนนอนดูหนังครับเลิกเล่นตั้งนาน
อ๋อ นอนดูหนัง ป๊าด โทรศัพท์ช็อต
ผมนี่แหละ
นู่น นู่น โซดา หันไปดูตากับหลานนู่น โซดา เจ้าหันไปดูตากับหลานกินกันมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอยู่สองคนอยู่เนี่ย
เลย
<laughs>
อยู่ ครับอยู่ทั้งหมดนะครับ
วันนี้ นี่ไทยรอนก็เดินสำรวจนี่สิ โอ้ย นางก็ดีใจหลาย ร้านเราใกล้จะเสร็จ นางจะได้ขายของอ่ะ นางรอมานานแล้ว เอฟ ซี ที่จะมีร้านอย่างนี้ที่จะได้ขายของ นางตื่นเต้นทุกอย่าง นางลงมือทำเองทุกอย่างนะ ที่ ที่ ที่จะทำให้ร้านนางสวยเนาะ เนี่ยเห็นไหม นางก็ยืนเลง เลงทุกมุม ดูทุกช็อต ลุงบอกจะตัดต้นไม้นาง นางเครียด <laughs> นางเครียดเออจะตัดก็ตัดไม่ค่อยรู้หรอกนะ นางเครียด เออตรงนี้เราก็นอนเปได้แล้วแล้วตรงนี้ก็กำลังจะทำ พี่มันไม่หล่นแน่นะพี่ ไม่หล่น นี่ใครจะกินเตี๋ยวก็นั่งไปเลย แล้วก็พื้นใน เอฟ ซี ก็จะพ่นสีนะคะ เอฟ ซี เป็นสีไม้อีก เนาะนู้น เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  ตัดสินใจตัดลุงอย่าบังลุงอย่าบังลุงถอยกันตัดสินใจตัดไม้เองโอ้โห ตัดสินใจ <laughs> ว่าให้ใครตัดให้ตัดต้นไม้เอง ตัดต้นไม้เอง ตัดต้นไม้ตัดต้นไม้ ตัดไปก็เสียดายไปแล้วน่ะ ออกมาล่ะ <laughs> แห่ลิ้นหน่อยเลย เอาเอาให้ออกนะอืม เข้าวะล่ะมีดอ่ะ ฮะดูที่จะหลุดไม่หลุด เอาไง ออกมา ตัดต้นไม้ตัดต้นไม้ พี่โคกพี่โถเขาไม่ไปไหนหรอก นี่ นี่ เรื่อยเรื่อยเรื่อยต้องตัด ว่าตัดเดี๋ยวทิ่มตาเขา ตัดออก นั่นเดือดร้อนพี่ปุ้ยต้องขนต้นไม้ มานี่นี่พี่ปุ้ยเอาไว้นี่ อ่านี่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 อ่ะแค่นี้ก่อนเด้อ เอฟ ซี เด้อเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ